ว่าจีวรขอสอนเกี่ยว เกี่ยวสัมพันธ์ยังมั่นแก่น กราบลงวางกลางใจแฟน เป็นสายแนนจองยื้อ ให้คือเขาแต่เก่ามา อย่าปล่อยให้อยู่ล้าสถาทานยังคอยหนุน ทวีคูณความฮัก อย่าสุไลลาลาง ปีนี้ลงทุนสร้างทางผลงานรูปแบบใหม่ หมอลำขวัญใจแฟนลืมแล้วไป ชัยภูมิเป็นบ่อนบ้าน ลูกหลานท่านให้จื่อเอา คอนสวรรค์นั่นล่ะเจ้า ให้ถามข่าวเท้าหา เอาหลานมาฉลองงาน ให้เซินบานเลื่องลื่น ฝากกระแสเสียงคืนไปถึงแฟนทุกเท่าทั่ว ยอมือขึ้นเหนือหัว บูชาคุณบ่เลิกล้ม แลงเศร้าให้จมหา ฟังให้คักแม่ป้า ยันแต่ว่าสิเสียดาย หลานขอบรรยายก่อน ต่อเติมไปตามเรื่อง บัวเฮียงเป็นนามเอิ้นบ้านโศกคอนบ่เนาอยู่ ลูกสองคนยังบ่ทันมีคู่ พ่อแม่เพียรถนอมเลี้ยง หากความได้ใหญ่เจริญ บ่ขาดเขินยากแค้น สรรพสิ่งแนวใด หากพอไปพอมา การทำนาก็พอได้ แต่ว่าคิดอยากให้ลูกของตนนั้นมีคู่ พอหากคิดอดสู้ ย่านบ่อยู่ฮอดมื้อนั้น สังขารคนหากหย่อนลง โอ้ย นี่น้อง บัวเฮียงคือนามข้าผู้ที่เป็นภรรยา บัวฮ้องนั่นเป็นซื่อ ลูกสองคนก็หากคือลูกผู้ข้าแท้ๆ แพงปานแก้วหน่วยตา ส่วนอีโฟดนี่หมาคาบมาจั่งเก็บเอาลงมาเลี้ยง
เอา
มึงหมาคาบมาบ่
คือว่าจังซั่นพ่อ
ฟังเด้อโฟด
ฟังอยู่
ตั้งแต่กี้นั่นพ่อบ่มีลูก พ่ออยากมีลูก
จ้า
พ่อได้เห็นหมาคาบเจ้ามา พ่อเห็นว่าเจ้าเป็นผู้ชาย พ่อก็เลยเอามาเลี้ยงซะดอกลูกหลาน
หมาคาบมาว่าซั่น
ใหญ่ขึ้นมาจังได๋จังเป็นกระเทย จักเป็นกระเทยได้ผู้ใด
ก็ได้เจ้านั่นละพ่อ
เฮ้ย
เจ้าพาข่อยใส่เสื้อชั้นในแหม
เว้าขายหน้าขายตามึงนี่ แต่ว่าเฒ่า ทางใจข่อยนะคิดอยากให้ลูกเฮาเป็นฝั่งเป็นฝา หาผู้ใดสิมาก็บ่มีมาไกล ข่อยอยากให้ลูกเฮาน่ะมีคู่มีครองสันดอกเฒ่า
เฒ่าเอ๋ย สมควรปรึกษาเจ้าลูกสาวเฮาสะก่อน เขาเป็นผู้อยู่ซ้อนหากสิเว้าว่าจังใด แนวเฮ็ดเฮือนตามใจผู้อยู่เฒ่าอันนี้
เออ แม่นตัวละเฒ่า
เขตอู่ตามใจผู้นอน ให้เจ้าว่อนว่านเว้าลูกสาวเจ้าสิว่านำบ่
เจ้าสิว่าจังใดนี่วรรณี
สิบนิ้วนางวรรณีขอว่าพ่อกับแม่ทั้งสอง ให้ลองไขวาจา มีหยังน้อเจ้าเว้าให้ฟังแจ้งๆ แนวเด็กคู่สุอย่างพ่อจ๋าแม่จ๋า
เว้าให้ลูกเฮาฟังเบิ่งกันนะเฒ่า
ฟังแม่เด้อวรรณีเอ๋ย แม่สิเว้าสู่ฟัง
จ้าแม่จ๋า
แม่อยากปรึกษาเจ้าวันนี้เป็นเรื่องใหญ่
ฟังแม่เขา
หากเป็นเรื่องของใจว่าอยากให้ลูกนั้นเอาผัวซ้อนกอมสอง หาคนเข้าฮ่วมห้อง เฮ็ดเวียกซอยทางเฮือนลูกสิว่าแนวใด เห็นสมควรหรือไม่
คิดคือแม่เขาบ่
ลูกก็คิดอยากได้ มาถืกใจแท้น้อแม่
ถืกใจอยู่ตรง
ย่านข่อยเป็นสาวแก่ คือบักทั่วข้างหาน หาคนย่ำแม่นบ่มี จนมาฮอดปานนี้ บ่มีผู้มาตอม ข่อยก็ยอมเจ้าของ แม่นบ่มีไผไกล เป็นจังใดก็ให้ได้ คือบ้านเมืองเขาแน่ เกิดมาดนจนแก่ บ่มีผัวแนบข้าง ทั้งใจฮ้อน แม่นกว่าไฟ ดอกแม่เอ้ย พี่น้องเอ้ย เว้าก็เว้าซะ
เออ
เกิดมาดนจนสิเฒ่าบ่มีชายมาหมาย
นั่น
ย้านเจ้าฮู้กันตาย คันพ่อกับแม่เว้าจังซี่ แต่วันนี้ก็อุ่นใจได้พ่อจ๋าแม่จ๋า
บ่มีผู้ใดมามักว่าติลูกหล่ะ
แม่นจ้า วรรณีอยากได้ผัวเต็มโตเต็มตนแล้ว
บ่ต้องไปคิดอหย่างหลาย บ่ต้องไปคิดอหย่างหลาย พ่อนี่มีเสี่ยวชื่อว่าท้าวพ่อคำพันธ์
พ่อคำพันธ์
ตั้งแต่กี้นั่น พ่อเคยให้คำมั่นกับท้าวพ่อคำพันธ์ หากไผมีลูกชายหญิงให้ฮ่วมกันไพพุ่น ตอนนี้ถึงเวลาแล้วทั้งสองเกี่ยวนี่จะเลื่อนใหญ่ ตามตกลงกันไว้ ความนี้พ่อบ่ลืมดอกลูกหล่ะ พ่อคำพันธ์น่ะมันมีลูกชาย
จ้า
พ่อนี่ก็มีลูกสาว ถ้าเกิดว่าใหญ่ขึ้น สิให้ลูกชายกับลูกสาวนี่มาแต่งงานกัน ตอนนี้ถึงเวลาแล้วจ้ะลูกหล่ะ
ได้ผัวอีหลีแล้วมื้อนี้ พ่อ
แม่นหยังลูกหล่ะ
พาไปขอเถาะ เอ้า
เจ้าบ่ต้องเป็นห่วง พ่อสิพาไปส่งใส่เฮียนเขาเดี๋ยวนี้เลย อีโฟด
จ้า เออ
ให้มึงน่ะไปเก็บสิ่งเก็บของ เก็บเสื้อเก็บผ้าของใช้ ครีมทาหน้าเด้งของน้อง มึงก็เก็บไปพร้อม
ได้จ้าพ่อ
สูสิไปนำน้องบ่
ไปละเนาะ ข้อยก็อยากมีผัวคือกัน
แล้วสูสองคนสูอยากมีผัวคือกันบ่ โอ้
เอา ก็อยากมีเมียต่อพ่อ
เมียพ่อ
กะสิพาอ้ายไปคือเก่านั่นล่ะ
เฮียนเพิ่นมีตั้งแต่ผู้ชาย
เออ เดี๋ยว
เอาจังซี่ลูกหล่ะ ให้พวกเจ้านี่พากันไปแต่งสิ่งแต่งของ พ่อสิพาไปส่งใส่เฮียนแต่พ่อคำพันธ์